สวัสดีครับทุกคน เจอกันมุมเดิมอีกแล้ว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox Map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกแนวทางในการลง Raid Act ที่ 4 นะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไปเล่นโซโล่กันเพื่อที่จะหาเรนโกคุตัว Exclusive ที่ ผมคิดว่ามันดี อุ้ยเท่จัง ยี่แอคเลยอ่ะ ผมคิดว่าเรนโกคุยังไงก็เป็น meta ตีเผาแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ key หลักสำคัญในการเล่นก็คือ ตัวนี้เลยครับซากุระหรือว่าบอสซัม นี่ครับตัวนี้เลย ถ้าไม่มีตัวนี้ผมว่าเล่นผ่านยากมาก เพราะว่าซากุระเนี่ยมีความสามารถในการล้างสถานะครับ ซึ่งใน act ที่ 4 อ่ะ skill บอสอ่ะมันไม่ได้ stun ครับ มันเหมือนเป็นการ ตึงเราไว้กับใยแมงมุมอ่ะ ซึ่งมันมีคำอธิบายบอกอยู่ตอนเล่นครั้งแรกแต่ว่าผมลืมไปละมันเรียกว่าอะไร มันเหมือนเป็นการกักขังอะไรสักอย่าง ความสามารถของซากุระนะครับก็คือ skill Miracle จักระนะครับ ก็คือเป็น skill กดเนาะอัพประมาณขั้นที่ 3 มันจะมี skill กดมาให้ มันจะล้างสถานะ ผิดปกติ ล้าง debuff ตัวในวงให้ทั้งหมดเลย ส่วนตัวที่ผมจะใช้นะครับ ก็แน่นอนอีกิทเจ้าเก่าเจ้าเดิม ลงได้ทุก content ผมจะใช้อีกิทเป็น damage หลัก แล้วก็ใช้นารูโตะเนาะ เป็นตัวต้นเกม ช่วยเคลียร์มอนต้นเกม ใครไม่มีนารูโตะก็เอาเบจิต้าครับ แนะนำเบจิต้าดีกว่า เล่นง่ายกว่า ต่อไปก็ตัว slow ครับ ติดไว้เนาะแล้วก็ตัวนี้บอสซัมซากุระ ต้องใส่ไป ตัวเงินฮะ ประมาณนี้ผมว่าน่าจะผ่านละ เข้ามากันในด่านแล้วนะครับ มา ขั้นแรกก็ผมก็จะวางตัวตังไว้เลย ผมจะใช้เป็น Speed Wagon นะครับ ไม่ได้ใช้ตัวตังใหม่เนาะ แล้วผมก็จะวางนารูโตะไว้ ดักเอาไว้ กับตัว slow สักตัว วางสัก3ตัวครับ ตั้งเป็นลาสสักตัว โอเค ปั๊มตังยาว โอเคครับ ตัวตังผมครบละ ผมก็จะเริ่มวางอีกิทละ ที่สำคัญเลยผมจะวางน้องไว้เลย เดี๋ยวลืม อัพเป็นขั้น 3 นะครับ มันจะมี skill กดนะ Miracle จักระ ไม่ต้องไปกด auto นะครับ เพราะว่า cooldown ค่อนข้างนานนะ ถ้าสมมุติบอสมาแล้วมัน stun เราเนี่ย ไอ้ skill เราจะรี cooldown ไม่ทัน ใช้ 2 ตัวครับ แล้วเราก็ วาง อีกิทอัพให้ตัน ผมก็จะเซตประมาณนี้ อีกกิฟ2ตัววาง ข้างๆซากุระ แล้วก็คอกโคไดจะตั้งไว้ ให้มันอยู่ในวงซากุระ สัก2ตัวนะครับ ตั้งประมาณนี้ นี่ อัพตัวยาวไป แล้วก็อัพตัวยาวไปเลยครับ ระหว่างนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ ที่จริงผมจะเอาอุซุยเทนเงินมาแทนอีกิสแต่ว่า ผมเกลือครับทุกคน ไปดูใน live stream ได้ ผมสุ่มไป 80,000 เพชร อุซุยออกตัวเดียว โอเคครับ wave 20 แล้วเนาะ แล้วก็ set up อะไรไปขายตัวตัง บาบาบาครับ เราเตรียมตัวเลย นี่ครับบอสจะ stun เราอย่างนี้ครับ เรากดล้างไป ปุ๊บ อย่างนี้ เห็นไหม แล้วเราก็เล็งตัว2ไว้เลย อย่ากดเร็วนะครับ ตอนมันขึ้นสถานะ stun อะเราอย่าเพิ่งกด ให้มันขึ้น แบบตัวละครเราโดนสีขาวคุมทั้งตัวก่อนแล้วค่อยกด เนี่ยครับ อย่างเงี้ย เนี่ยเว้นระยะช่วงนิดนึง แล้วก็กด นี่ครับ เห็นไหมมันจะล้างให้ นี่ครับประมาณนี้ มันจะสตันเราประมาณ2รอบ นี่เห็นไหม ผ่านละ ผมบอกเลยซากุระมันจำเป็นมาก โอเค หรือถ้าใครเล่นหน้าบ้านไม่ไหวอ่ะ ลองมาเล่นโค้งนี้ดูก็ได้นะครับ น่าจะคุ้มอยู่ เนี่ย แต่ผมเป็นพวกชอบเล่นด้านหน้าก็เลย ไปตั้งตรงนั้น โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางในการเล่น Raid Act 4ของผมนะครับ ใครมีวิธีการเล่นแบบอื่น หรือว่ามีเทคนิคที่มันง่ายกว่านี้ ฝากแชร์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นที่เข้ามาอ่านด้วย ก็อย่าลืมไปหาน้องซากุระมาใช้กันนะครับ หา buff marksman ให้น้องก็ได้ แต่ผมใช้บิดเพราะว่ามันเท่ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ